สวัสดีครับ review bla bla ครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวรถบรรทุก HINO KB สามสองสี่ งานในสายของ Tomica Limited Vintage Neo นะครับ เป็นงานที่ผลิตมาอีกครั้งนะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้ กับลวดลายของรถพื้นสีขาว ลายเส้นสีแดงส้มตัดกัน จะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ ในรูปแบบของกระบะบรรทุกยาว ในส่วนของทางด้านหน้าก็จะเห็นแผงกระจังด้านหน้าขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการลงสีตามช่องว่างต่างๆนั้น เพื่อให้เป็นการเพิ่มมิติของช่องรับอากาศต่างๆ เพื่อให้ดูความสมจริงมากขึ้น และก็จะเห็นในโลโก้โดดเด่นอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นโลโก้แบบเก่าของ Hino ในส่วนของไฟเลี้ยวทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็นวัสดุ clear orange หรือว่าพลาสติกใสสีส้ม ที่ไฟหน้านะครับ ก็จะใช้เป็นวัสดุใสเช่นกัน แล้วก็จะมีการลงรุ่นรหัสนะครับของรุ่นนี้ก็คือ เค บี ส่วนของไฟตัดหมอกทางด้านล่างตรงกันชนนะครับ ก็จะเป็นการลงสีแต้มสีเอานะครับ ในส่วนของตรงกระจกนั้นจะเห็นว่ามีการลงเส้นสีเงินนะครับ ที่จะทำเป็นรายละเอียดของที่ก้านปัดน้ำฝน ก็จะทำมาถึงสามก้านกันเลย แล้วก็จะเห็นว่ามีการลงสีขอบรอบหน้าต่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการลงสีได้คมเนียนดีนะครับ แล้วก็จะมีการลงสีตรงที่เหยียบตรงด้านล่างประตูตรงนี้นะครับ ก็จะลงเป็นสีดำ และจะเห็นว่าในส่วนของที่จับต่างๆนั้น ก็จะมีการขึ้นรูปนูนมาด้วยนะครับ ในส่วนนี้นั้นผมไม่แน่ใจนะ ว่าจะใช่ในส่วนของแตรหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดใครทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการลงสีเป็นสีเขียวทางด้านบนหลังคาตรงนี้นะครับ ในทางด้านหลังของส่วนหัวตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆ บานหน้าต่างนะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นช่องพลาสติกใส ก็จะมีการลงเส้นสีดำรอบขอบหน้าต่างมาให้ ในส่วนของกระบะบรรทุกนั้นก็จะเป็นวัสดุของเหล็กนะครับ ตัวกระบะจะยาวมาก จะเป็นลายเส้นคู่นะครับ สีแดงคู่ ในส่วนของแผงเหล็กกั้นตรงนี้นะครับ ก็จะทำมาเป็นลวดลายแบบโปร่ง ก็ดูสมจริง แล้วก็ยังคงเป็นในส่วนของวัสดุของเหล็กอีกเช่นกันนะครับ แล้วในส่วนของพื้นกระบะนั้นทางด้านในก็จะเป็นลายเส้นยาวนะครับ ที่จะมีการลงสีดำด้านนะครับ ที่พื้นกระบะทางด้านใน ในส่วนของราวเหล็กแผงด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัวที่กั้นตรงนี้ก็จะใช้เป็นวัสดุของพลาสติกสีขาว ทางด้านในนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆ ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนั้น ก็จะเห็นนะครับว่าจะเป็นรายละเอียดของถังน้ำมันมาให้ โดยที่จะมีการลงสีเงินนะครับ เป็นเหมือนกับฝาถังปิดน้ำมันนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนั้นตามรูปแบบงานของ ที อาร์ วี Neo นะครับ ที่จะเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถขนาดใหญ่นั้น ก็จะใช้เป็นการแต้มสีเอา ก็จะลงเป็นสีแดงกับสีส้มนะครับ ในส่วนสำหรับของไฟท้ายตรงนี้ แล้วก็ในตรงสีขาวนะครับ ก็น่าจะเป็นไฟถอยนะครับ ตรงนั้น ในส่วนของยางอะไหล่ใต้รถนั้นก็จะใช้เป็นวัสดุของยางจริงๆนะครับ เช่นเดียวกับล้อทั้งหกตรงนี้ ในส่วนของแม็กล้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นแม็กกระทะนะครับสไตล์รถบรรทุก พื้นผิวเองนั้นก็จะมีการลงลวดลาย texture มาให้อย่างดีอยู่แล้วนะครับถ้าใครนะครับอยากได้มิติที่ดีกว่านี้ก็สามารถนำไปตัดเส้นนะครับตามร่องต่างๆได้ ในส่วนของใต้ท้องด้านล่างนี้นะครับก็จะใช้เป็นวัสดุของเหล็กนะครับ โดยที่ในส่วนของเกียร์แล้วก็เพลาหรือท่อต่างๆนั้นก็จะเป็นวัสดุของพลาสติกนะครับที่จะติดลงไปอีกทีหนึ่ง ก็จะเห็นว่าในแนวท่อนะครับหรือก้านเพลาต่างๆนั้นก็จะทำรอยออกมาได้สมจริง ภายในห้องของคนขับนะครับตัวเบาะนั้นก็จะลงเป็นสีส้มโดยที่คอนโซลนั้นก็จะเป็นสีเนื้อหรือว่าสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็พวงมาลัยนะครับก็จะมาเป็นแบบลวดลายของก้านนะครับไม่ได้เป็นแบบทึบนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีในส่วนของชุดกระจกข้างมาให้โดยที่เรานะครับถ้าเกิดต้องการติดก็สามารถใช้กาวติดโมเดลติดเข้าไปเองได้ และในตัวนี้นะครับก็ยังจะมีสิ่งของที่เป็นเหมือนกับของบรรทุกมาให้โดยที่จะทำเป็นแบบลังไม้นะครับเป็นวัสดุของพลาสติกก็จะให้มากันทั้งหมดสามชิ้น โดยที่สามารถให้เรานำไปวางไว้ด้านหลังได้เลยนะครับโดยที่เห็นอยู่นี้นะครับผมก็วางแบบผิดด้านนะถ้าตามรูปแบบของใบปิดโฆษณานะครับด้านตรงเรียบนะครับก็ต้องไปวางไว้ทางด้านล่างนะครับ และเมื่อนำฮีโน่นะครับที่เป็นตัว Hino เค แอล มาเปรียบเทียบกันก็จะเห็นว่ามีความใหญ่กว่ากันเยอะนะครับทั้งในส่วนสูงของตัวรถความกว้างของตัวรถและความยาวกว่าสำหรับตัว เค บี นะครับที่มีความใหญ่กว่า เค แอล ทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของรถบรรทุก HINO KB สามสองสี่ งานจากค่าย Tomytec ที่ออกมาในเดือน สิบเอ็ด ของปี สองพันยี่สิบ เป็นงานในสเกล หนึ่งต่อหกสิบสี่ โดยที่ในราคา Pre-order นั้นจะอยู่ในที่ สองพัน โดยประมาณนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้ ไม่ว่าจะทาง Facebook หรือ YouTube นะครับ ถ้าถูกใจในการรีวิวของต่างๆ ก็สามารถกดติดตามช่อง review bla bla ได้นะครับ กดถูกใจหรือ Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้สำหรับบน YouTube นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง review bla bla ในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ